ประเทศไทยพร้อมหรือไม่เมื่อรัฐบาลประกาศเตรียมแก้กฎหมายเปิดทางเล่นพนันออนไลน์บนดินเพิ่มรายได้ใหม่ให้ประเทศประเด็นนี้ถูกพูดถึงหลังจากที่ปรึกษาส่วนตัวของท่านนายกนายทักษิณชินวัตรไปปราศัยที่จังหวัดเชียงรายค่ะประกาศจะนำพนันออนไลน์ขึ้นมาไว้บนดินต้องมีการเสียภาษีเพื่อสร้างรายได้ใหม่ให้กับประเทศซึ่งปกติวันๆหนึ่งเนี่ยนะคะมีผู้เล่นพนันออนไลน์กว่า สองล้านห้าแสนคนถึง สี่ล้านคนซึ่งคุณทักษิณประกาศเราต้องกำหนดกติกาห้ามคนอายุน้อยกว่า ยี่สิบ ปีเล่นโดยเด็ดขาดส่วนใครติดพนันงอมแงมเดี๋ยวจะส่งไปให้คุณหมอรักษามีรายงานนะคะว่าจะประเดิมเริ่มกันที่พนันพื้นบ้านก่อนเช่นพนันมวยม้าและไก่ชนซึ่งมีการเล่นพนันออนไลน์กันในปัจจุบันประเทศไทยเรามีพรบการพนันพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปดนะคะกฎหมายนี้อยู่ภายใต้อำนาจกระทรวงมหาดไทยการจะทำให้พนันออนไลน์ถูกกฎหมายก็อาจจะเป็นการแก้ไขเพิ่มเติมจากกฎหมายที่เรามีหรืออาจจะออกกฎหมายใหม่โดยให้กระทรวงดีอีรับผิดชอบแบบหลังนี้ก็มีความเป็นไปได้เรื่องนี้นะคะคุณอนุทินในฐานะรัฐมนตรีมหาดไทยไปให้สัมภาษณ์ในรายการเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand โดยเห็นว่าการนำพนันออนไลน์มาไว้บนดินควรเปิดเป็นประเภทไปซึ่งต้องฟังกระทรวงดีอีอีกครั้งถ้าจะเปิดแบบ full option พร้อมกันทั่วประเทศต้องออกกฎหมายใหม่ค่ะและถ้าจะให้เร็วต้องไปแก้กฎกระทรวงปลดล็อกการพนันบางประเภทขึ้นมาบนดินก่อนอย่างเช่นพนันบอลมวยม้าไก่ชนเป็นต้นซึ่งก็ต้องฟังเสียงของประชาชนด้วยนายอนุทินยังพูดติดตลกนะคะว่าพนันออนไลน์ถูกกฎหมายกับ Entertainment Complex เนี่ยเป็นคนละเรื่องเดียวกันเพราะอย่างหลังเป็นเรื่องใหม่ที่ยังไม่มีกฎหมายรองรับส่วนท่าทีของนายประเสริฐในฐานะรัฐมนตรีกระทรวงดีอีก็ดูจะขานรับนะคะได้บอกว่าอยู่ระหว่างศึกษาความเป็นไปได้ถ้านำขึ้นมาไว้บนดินมีกฎหมายกำกับดูแลได้ก็จะเป็นเรื่องดีต่อระบบเศรษฐกิจค่ะแนวคิดนี้เป็นหนึ่งในนโยบายเร่งด่วนที่นายกได้แถลงต่อสภานะคะก็คือการนำเศรษฐกิจใต้ดินขึ้นมาไว้บนดินเพื่อให้รัฐบาลสามารถนำรายได้ส่วนนี้ไปจัดสรรสวัสดิการต่างๆไม่ว่าจะด้านการศึกษาสาธารณสุขสาธารณูปโภคและอุดหนุนค่าใช้จ่ายขั้นพื้นฐานของประชาชนจริงๆก็ไม่เถียงจุดที่จะสร้างรายได้ใหม่ให้กับประเทศแต่คำถามสำคัญอยู่ที่ว่าประเทศไทยพร้อมแล้วหรือยังที่จะรับมือกับปัญหาสังคมที่อาจจะตามมาทั้งปัญหาเสพติดการพนันเหตุอาชญากรรมทั้งยังเสี่ยงที่จะกลายเป็นแหล่งฟอกเงินสีเทาทุกคนมองเรื่องนี้ยังไงลองแลกเปลี่ยนกันมานะคะ